สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละคร Limited ซึ่งอีกวันหนึงเนี่ยก็คือวันนี้นั่นเองน้องเนี่ยจะหมดจากตู้ไปแล้วแล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งมาว่างมารีวิวนั่นเองครับนั่นก็คือตัวของ luluga ชายทะเลนั่นเองครับหรือว่าลมทะเล luluga ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเราไป ดู skill ของน้องกันเลยแล้วก็ ขออภัยจริงๆที่มารีวิวช้าเนี่ยผมมาแล้วแล้วก็ น้องบางคนเนี่ยที่เห็นตรงนี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่าพี่มันเปลี่ยนหน้าจอยังไงเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตตรงที่ชื่อผมนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยด้านมุมซ้ายมือเนี่ยให้กดไปตรงรูปบ้านตรงนี้ครับเนี่ยกดหนึ่งทีก็จะเปลี่ยน วอลเปเปอร์ข้างหน้าได้ครับเนี่ยตั้งแต่เป็นร้านธรรมดาแล้วก็เป็นเอาตัวละครมายืนหรือว่าเป็นพวก ฉากในตัวของเนื้อเรื่องเสริมเนื้อเรื่องหลักอะไรอย่างเงี้ยครับพวกภาพศิลปะ เราไปดู skill ของน้อง luluga กันเลยเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ skill ติดตัวของน้องกันเลยครับต้องการรับอะไรดีเห็นแล้วเนี่ยเทียบเหมือนอ่านเรียงความเลยบอกว่าหลังศัตรูเนี่ยใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีเนี่ย luluga เองเนี่ยจะได้รับ2โฟกัสนะครับแล้วก็ทำการเพิ่ม เร่งเกจเนี่ยให้กับตัวเองเนี่ยอีก 25% อันนี้เมื่ออัพเต็มนะครับอันนี้ผมอัพเต็มเรียบร้อยแล้วแล้วก็ skill นี้เนี่ย skill ติดตัวนี้เนี่ยใช้ได้ 1 ครั้งทุกๆ2 turn พูดง่ายๆว่า cooldown เนี่ยอยู่ที่2 turn ด้วยกันแล้วก็เมื่อโฟกัสเต็มเนี่ยจะใช้ skill luluga Delivery โจมตีศัตรูทั้งหมด ที่มาขวางการ Delivery ของ luluga ทำการลบล้าง buff ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่อยู่บนหัวเนี่ย2ชุดนะครับแล้วก็2 buff นั่นเองแล้วก็ มีโอกาสอีก 85% เนี่ยที่จะทำให้ติดเป็นใบ้หรือว่าห้ามใช้ skill เนี่ย1 turn แล้วก็มีโอกาสอีก 100% เนี่ยที่จะติดตาบอดอีก2 turn ติดตาบอดเนี่ยถามว่ามันคืออะไรมันคือลดความแม่นยำหรือว่า ลดการตีโดนเองครับแล้วก็ ก่อนที่จะลด cooldown skill ของ luluga เองอีก1 turn นั่นเองครับสำหรับ skill นี้ก็จะใช้ combo กับ skill ulti นั่นเองครับเพื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีเช่นลิเลีย อามิดอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เยอะแยะมากมายเนี่ยที่ใช้ skill ไม่ใช่การโจมตีเนี่ย luluga ก็ทำการ พ็อกเล่นเกมให้กับตัวเองเลยแล้วก็ทำการ เมื่อโฟกัสเต็มเนี่ยจะใช้ Delivery เนี่ยใส่ฝั่งตรงข้ามครับหรือว่าเป็นการสาด debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แล้วก็ เรามาดูกันที่ skill ulti กัน skill ulti บอกว่ารับของแถมไปสิเมื่อใช้เนี่ยเราจะได้รับ3โฟกัสครับบอกว่าโดยการบริการลูกค้าอย่างช่ำชองของ luluga เนี่ยทำการลบล้าง buff ของพันธมิตรเนี่ย2ชุดแล้วก็เพิ่มเกราะเนี่ยให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยอีก2ชุด2 turn ด้วยกันแล้วก็ buff เกราะเนี่ยทำการเพิ่มพลังป้องกันเนี่ย 60% และทำการแปะ buff ไอศครีมครับ buff ไอศครีมเนี่ยไม่สามารถลบล้างได้นะครับบอกว่าอะไรบอกว่าหลังถูกโจมตีเนี่ยจะทำการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนตัวนั้นที่โดนโจมตีเป็น 20% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครนั้นที่ใส่ buff นี้ครับแล้วก็ สกิลแรกเนี่ยบอกว่าส่งออเดอร์แล้วเมื่อใช้สกิลนี้เนี่ยจะได้รับ1โฟกัสนะครับโจมตีศัตรูด้วย พลังอันเหลือล้นและเพิ่มความพร้อมรบของพันธมิตรยกเว้นผู้ใช้สกิลเนี่ยอีก ถ้าเพิ่มถึงเลเวล5เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความพร้อมรบหรือว่าเร่งเกจเนี่ยอยู่ที่ 15% ด้วยกันครับแล้วก็การกด soul burn เนี่ยจะเป็นการเร่งเกจให้กับเพื่อนทั้งทีมครับ soul ที่ใช้เนี่ยใช้1ดวงแล้วก็ตัวของน้อง luluga เนี่ย ที่เป็น กลิ่นอายสมุทร luluga เนี่ยเป็นตัว limited นะครับเหมาะกับใครเนี่ยเหมาะกับคนที่ ลงคอนเทนต์ PVP เป็นหลักแต่ว่าถามผมว่าพี่เอาไปลงคอนเทนต์ PVE ได้ไหมผมเพิ่งเล่นผมเปิดมาได้เนี่ยมันยังตัวของน้องเนี่ยน่าทำไหมเนี่ย ผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันว่าตัวของน้องเนี่ยมันเล่นลง PVE ได้แต่ว่า ตัวของน้องเนี่ยจะไม่ได้ใช้สกิลที่2เนื่องจากอะไรสกิลที่2เนี่ยมันต้องเป็นเจอตัวละครที่ใช้สกิลที่ไม่ใช่การโจมตีเช่นพวก buff พวกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เวลาเราเอาไปลงด่านต่างๆเนี่ย monster บางตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้สกิล buff ครับมันก็ใช้สกิลโจมตีธรรมดาทำให้ ทุกด่านที่เราไปลงเนี่ยในคอนเทนต์ PVE เนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้สกิลที่2หรือว่าสกิลติดตัวของน้องนั่นเองครับก็คอนเทนต์ที่เหมาะสมจริงๆเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ PVP นั่นเองแต่ถามว่า ปั้นพอมาแบกทีมได้ไหมเนี่ยผมก็มองว่า เอาไปปั้นตัวอื่นดีกว่าที่มี heal แล้วก็มีล้าง debuff ดีๆจะเหมาะกว่าส่วนคนที่เล่นคอนเทนต์ PVP อยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น RTA หรือว่าคอนเทนต์Arena เนี่ย การไต่ rank เนี่ยคือ ข้อดีของน้องเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ มี debuff ที่หลากหลายมากครับเป็น debuff ที่ขัดจังหวะฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ดีมากๆเช่น debuff เป็นใบกับ debuff พวกลดความแม่นยำหรือว่าติดตาบอดเนี่ยอันนี้ดีมากๆแต่ว่า ข้อเสียของน้องอย่างหนึ่งหรือว่าข้อควรระวังในการใช้น้องแล้วกันไม่ใช่ข้อเสียหรอกคือ เวลาเราไปเอาลงน้องเนี่ยลง RTA เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยหยิบลิเลียมาแล้วเอาน้องไปแก้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้สกิลที่ ulti กันเพราะว่าถ้าใช้สกิล ulti เนี่ยน้องแน่นอนว่าน้องเนี่ยก็จะได้ เร่งเกรดตัวเองแน่นอนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยใช้ครับแล้วก็ ถามว่ามันขัดยังไงขัดตรงที่ถ้าน้องไม่ได้ ได้ใช้สกิลนี้เนี่ยน้องก็จะไม่มี soul ครับในการไม่ใช่ soul ไม่มีโฟกัสในการใช้นั่นเองก็คือการใช้สกิล luluga Delivery เนี่ยที่เป็นการโจมตีหมู่แล้วติดพวกเสกพวกตาบอดเป็นใบ้เนี่ย มันต้องใช้5 soul ครับซึ่งสกิล ulti เนี่ยมันได้3 soul แล้วก็โจมตีธรรมดาเนี่ยได้อีก1 soul พูดง่ายๆว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่สกิลที่ไม่ใช่การโจมตีมาเนี่ย เราก็จะต้องเข้า turn ตัวเองเนี่ย4 turn เพื่อที่จะแปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับอันนี้คือข้อควรระวังของน้องก็คือข้อแบบ ข้อเสียเปรียบของน้องนั่นเองก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีน้องก็จะไม่ได้ใช้ skill แปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับต้องรอประมาณ4 turn ถึงจะได้ใช้แปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แล้วก็ เรามาดูกันที่ แผนของน้องกันว่าแผนของน้องเนี่ย buff อะไรบ้างสำหรับแผนในการ buff ให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยอยู่ที่ 10.8%นะครับส่วนแผนให้กับตัวเองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Effect Net เนี่ยให้กับตัวเองเนี่ยอยู่ที่เอ้ยตัด Effect Resist อยู่ที่ 27%ครับก็คือต้านทานเอฟเฟกต์นั่นเอง เพิ่มมาถึง 27%เลย แล้วก็ luluga ที่ผมจะเอามารีวิวนั้นก็คือ ผมจะใส่เป็นเซต speed 4 ชิ้น แล้วก็ใส่เป็นเซต ต้านทานเอฟเฟกต์เนี่ย2ชิ้นนะครับ แล้วก็ stat ที่ควรเน้นเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นพลังป้องกันเลือด แล้วก็ speed แล้วก็อีกตามมานั้นก็คือต้านทานเอฟเฟกต์หรือว่า effect resist นั่นเอง แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยถามว่าเท่าไหร่เนี่ยถึงจะดี พลังป้องกันเนี่ยผมมองว่าสักประมาณ1,200ถึง1,400เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็เลือดเนี่ยแล้วแต่คนจะบิวเลยเลือดอาจจะประมาณสัก13,000 14,000หรือ15,000ก็ได้ แล้วแต่จะบิวแล้วก็ speed เนี่ยผมให้ไม่ต่ำกว่า 250 ถึง 270 บวกๆ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยเวลาน้องโดนฝั่งตรงข้ามที่ใช้ skill มาแบบที่ไม่ใช่การโจมตีเนี่ยน้องอาจจะเร่งเกจมาไม่ทัน หรือว่าเร่งเกจมาใช้ skill ulti ไม่ทัน เพื่อที่จะ combo debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามไม่ทันนั่นเองครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ stat น้อง luluga ชายทะเลเนี่ยกลิ่นอายสมุทรเนี่ยนั่นก็คือ ต้านทานเอฟเฟกต์ต้านทานเอฟเฟกต์เนี่ยถามว่าอย่างต่ำๆเนี่ยควรเท่าไหร่ครับพี่อย่างต่ำๆเนี่ยผมให้แบบ top tier เลยคือ 200 บวกๆครับ ถามว่าทำไม ถึงสูงขนาดนี้ เพราะว่า ผมลองดูแล้ว luluga หรือว่าตัวอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นสาย Survivor แล้วต้องการแบบไม่ติด debuff ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยมันต้อง 200 ขึ้นแล้วครับ เพราะว่าถ้าประมาณ 150 160 เนี่ยมันมีโอกาส ไม่ติดก็จริง แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะติดครับ เพราะว่า Effect Net ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันสูงมาก อย่างต่ำๆเนี่ย Effect Net ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ประมาณสัก 250 ถึง 260 แล้วครับ เราก็ต้องทำต้านทานเอฟเฟกต์เนี่ยให้เยอะกว่า Effect Net ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ แล้วก็ของที่ผมใส่เนี่ยนั่นก็คือนี่เลยที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นก็ stat รองเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย ตามที่ผมพูดเน้นก่อนหน้านั้นเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ละชิ้นเลย เนี่ยครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ สร้อยเนี่ยออฟหลักเนี่ยเป็นเลือดครับออฟรองเนี่ยเน้นตามที่ผมพูดก่อนหน้านั้นคือ speed พวกต้านทานเอฟเฟกต์เลือดหรือว่าป้องกันอะไรก็ได้ครับ ก็ แหวนเนี่ย ออฟหลักเนี่ยเป็นต้านทานเอฟเฟกต์ครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยตามที่ผมเน้นไปก่อนหน้านั้นเลยคือ speed เลือดพลังป้องกันอะไรก็ได้ครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยออฟหลักเนี่ยเป็น speed ครับออฟรองเนี่ยต้านทานเอฟเฟกต์เนี่ยคือควรมีเยอะๆเลยครับ แล้วก็พลังป้องกันอะไรก็ได้หรือว่าเลือดก็ได้ครับ แล้วแต่ คนจะบิวแล้วก็ F ที่เหมาะกับน้องเนี่ยนั่นก็คือผมจะมาแนะนำก็คือ F ของน้องเองบอกว่าอะไรเพิ่มความต้านทานเอฟเฟกต์เนี่ยอันนี้ 34% อันนี้ผมอัพไม่เต็มนะครับผมอัพที่ขั้นที่2เนี่ยแล้วก็บอกว่าเมื่อน้องเนี่ยใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีเนี่ยจะทำการเร่งเกจให้กับน้องเองเนี่ยอีก 13.6% อันนี้ก็ ดีมากๆครับก็เป็น F ที่เหมาะกับน้องเองนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู F ที่ บางคนอาจบอกว่าพี่ผมไม่มี F ของน้องเนี่ยผมใส่ F อันไหนได้อีกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับ F แรกเนี่ยที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็เหมาะกับ luluga ชายทะเลมากๆเลยหรือว่า luluga ลมทะเลอะไรสักอย่างเนี่ย luluga น้ำแล้วกันเอ้ย luluga ไม้แล้วกันผมเรียกอย่างนี้แล้วกันก็คือปราการแห่งความหวังสำหรับปราการแห่งความหวังเนี่ยถามว่าเหมาะยังไงก็คือเพิ่ม เอฟเฟกต์ resist เนี่ยให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ย 20% แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ resist เนี่ยตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยให้กับตัวเองเนี่ยอีก 50% แล้วก็ทำการลดเอฟเฟกต์ resist เนี่ยทุกๆครั้งที่ luluga ไม้เนี่ยเข้า turn เนี่ยก็คือลดทุกๆ 3% โดยลดสูงสุดเนี่ยหรือว่าต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 35% ก็ถือว่า 35% นี่เนี่ยมันจะไม่ลดไปกว่านี้แล้วครับ 35% นี่เนี่ยถือว่า เยอะมากๆแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ resist ที่ให้ luluga เนี่ยสามารถ ไม่ติด debuff ของฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูF อีกใบหนึ่งกันที่เหมาะกับ luluga เองครับนั่นก็คือ F ของผู้ประสานจิตหรือว่าโซวิเวอร์นั่นเอง อีก F หนึ่งเนี่ยที่เหมาะเนี่ยเป็น F 5 ดาวที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือ Idol Cheer ครับก็เป็น F คู่ใจของสายโซวิเวอร์ทุกตัวเลยมันก็คืออะไรมันบอกว่า เมื่อถูกโจมตีเนี่ยจะทำการเร่งเกจเพื่อนเนี่ย 20% เมื่อตัวเราเนี่ยโดนโจมตีนะครับคือมันเหมาะกับทุกตัวแหละสำหรับ Idol Cheer นะครับแล้วก็ F 5 ดาวอีกใบหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่าเหมาะที่จะใส่ให้กับ luluga เองก็คือ F ของน้อง นี่ครับผมจำชื่อน้องไม่ได้อายอะไรวะไอนิ่งหนิงเนี่ยไอนิ่งหนิงจำได้แล้วบอกว่าหลังใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตีเนี่ยจะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill 20% และลบล้าง soul ฝั่งตรงข้ามอีก 20% อันนี้ก็พอที่จะใส่ให้กับ luluga ไม้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าเป็น F Limited บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วก็อีก F หนึ่งที่เหมาะกับน้องเนี่ยก็จะเป็น F 4 ดาวครับนั่นก็คือ แหล่งกำเนิดชลธารเนี่ย มันบอกว่าเมื่อได้รับ damage มากกว่าหรือเท่ากับ 20% เนี่ยของพลังชีวิตสูงสุดจะทำการเพิ่มเลือด 8% และทำการเพิ่มความพร้อมรบของคนที่ใส่ F นี้เนี่ยอีก 20% ทำให้ luluga ไม้เนี่ยเร่งเกจให้กับตัวเองได้นั่นเองครับผมก็มองว่า ถ้าถามผมจริงๆเนี่ยว่า F ไหนเหมาะสุดเนี่ยนั่นก็คือ F ของน้องเอง แต่ว่า F ของน้องเนี่ยเป็น limited ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่มี ก็ให้ใส่เป็น F Q ก็คือปราการแห่งความหวัง อันนี้เหมาะมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องในการ PVP Arena กันครับ ผมจะไปเจอเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ แล้วก็ผมจะให้รีเลียสฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเปิด skill ulti ใส่ผมก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ luluga เนี่ยเร่งเกจ แล้วก็พอกโฟกัสให้กับตัวเอง แล้วก็ทำการแปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามเองครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ไม่รู้ว่าจะรอดไหมสำหรับทีมนี้ เอาละครับ ลีเลียเขาก็ได้เปิดก่อนครับ ตามสูตรตามแผนเลย แล้วก็ดีเลย เราจะได้เอา luluga เนี่ยใช้ skill แล้วก็เร่งเกจเพื่อนทั้งทีมครับ ลีเลียเขาทำการเร่งตัว
私忙しいんだけど。
ยั่วยุตัวของ แบวิดอิซิเลียผมมาครับ ผมจะทำการ ใช้ skill ulti เลยครับล้าง buff ออกไป
ご期待
ล้าง debuff ออกไป แล้วก็เร่งเกจเพื่อนทั้งทีมครับ
ほらほら、ぼーっと
โดนแทงมาไม่เป็นไรครับ มี buff อมตะอยู่
これからが本番だ。
โอเค
休んでる暇はないぞ。
แล้วก็ทำการแปะ
私は忙しいんだよ。
ห้ามใช้ skill ใส่ฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็ติดตาบอดใส่ฝั่งตรงข้าม
体がいくつあっても足りないくらい。
ติดมิโมรุไหมเนี่ย
なかなかやるな。
โอเค มิโมรุติดอยู่ครับ
覚悟はできてるよな。
โอเค ก๊อปปี้ buff โล่ไป ฮะ
俺の仲間に手を出すのは
อ๋อ มันติดตาบอดอย่างเดียวผมลืมนึกว่าติดห้ามใช้ skill เมื่อกี้
許さないぞ。
โอเค เราเอามาเพื่อล่อมิโมรุโดยเฉพาะเลยตัวนี้
一戦。
ฮะ
挑戦か。受けて立とう。
มันก๊อปปี้อมตะผมไปด้วยเหรอ มันก๊อปปี้ไปตอนไหนวะเนี่ย
すべてを終わらせよう。
ฮะ อันนี้งงจริง เมื่อกี้มันก๊อปตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
いいぞ。
ดีนะเราเอาตัวล้าง
何？
debuff มาด้วย ล้าง buff มาด้วย
今度は俺の番だ。
ก็ปาดไปเลยครับ
あんた、気に入ったよ。ますます燃え上がってきたぜ。
เรียบร้อย
なかなかやるな。
หายหมด แล้วก็ปาดมิโมรุไปเลย
少しは耐えてみせる。なかなかやるな。
これ以上はとても
一時撤退
แล้วก็เอา โลน่าเนี่ยเปิด ulti ไปเลยครับ
絶望の果てから始まる希望が皆に宿りますように。
แล้วก็
ルルカ様が行くよ
กด Soul Burn เล่นเกตเพื่อนทั้งทีมครับ
ー。召し上がれ。
まだだ。
私の番。
ทำการจิ้มตัวของลาวี่มืดไปเลย โอ้โคตรถึกเลยลาวี่มืดเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เลือด 23,000
血の宴を開こうではないか。
สับมาแล้วครับ โดนไป 7,000 กว่าแรงจัดๆฟาดไปหนึ่งที
面白い。まかかってこいよ。
勇気を持たねばなりません。
ก็ เปิดโล่ไปหนึ่งทีครับ
ご注文お伺いします。これはどう？
まだだ。
いた。ひれ伏せ。何？まだ耐えられる。
まだだ。
少しは耐えてみせるよ。
まだだ。
ปาดไปครับ
私
แล้วก็
忙しいんだけど。
luluga เราก็ได้ skill อีกแล้ว แล้วก็
サービス。
ทำการเร่งเพื่อนไปครับ แล้วก็ buff โล่ให้กับทั้งทีม แล้วก็แปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามครับ
ちょっとちょっと。私は警告したからね。
น้องเป็นตัวป่วน debuff ที่ดีมากนะครับ
まだだ。
เนี่ยห้ามใช้ skill เลย แปะใส่
何？
もう始まるのですね。
ก็โจมตีธรรมดาไปครับ
いかがでしょう。
挑戦か。
มันจะได้ใช้ skill อย่างเนี้ย
受けて立とう。
อีก1 turn ได้ใช้ skill เราต้องรีบฆ่าแล้ว ก่อแตกสวย
良いぞ。
敗北を教えて。
กด soul burn ไปแล้วแล้วก็ปาไปเลยเซอร์เมีย
良いぞ。良い
เรียบร้อยครับ
戦いであった。
相手が悪かったな。
นี่แหละวิธีการใช้ luluga ใช้ทะเลก็ประมาณนี้ครับ
俺は剣も魔法も一流だからな。
เดี๋ยวเราไปดูอีกสักทีมแล้วกันเนาะผมหาก่อนมีลิเลียไหมเนี่ย ไม่มีเลยในนี้ เราต้องหาตัวละครที่มันมี เปิดพวก skill ที่ไม่ใช่การโจมตีครับเนี่ย เช่นอามิดเนี่ยเหมาะเลย ก็ ตัวนี้เนี่ย ทีมนี้เนี่ย ผมน่าจะได้เปลี่ยนตัวหนึ่งไป ตีหมู่ ชุบได้ สวนกลับได้ อันนี้แหละเหมาะแล้วไป
前方に敵軍です。
今度は俺の番だ。
ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเห็นตัวสวนแล้วก็ตัวชุบเนี่ย ทีมเราเนี่ยมาครบเลย แก้ได้ครบเลยครับ
まだチャンスはあります。
ก็นี่ครับทำการเปิด buff ให้กับเพื่อน แล้วก็
途切れていた未来は
เปิดเร่งเกจให้กับเพื่อนทั้งทีมครับสำหรับอามิด
今再びつながりました。
何してほしい？
เราก็ทำการเร่งเกจเพื่อนทีมเหมือนกันครับ
感動しちゃった？
แล้วก็ลบ buff ของฝั่งตรงข้ามออกด้วย เนี่ยครับมันจะใช้เป็นแบบ
いつでもどこでも
combo เลยเมื่อโฟกัสเต็มนะครับ
ルルカ様が駆けつけるよ。
ฝั่งตรงข้ามใช้มาเนี่ยโฟกัสเราจะได้2แล้วก็เราใช้อีกก็ได้3ก็จะเต็มพอดี
来た方よ、私たちに力を。
ประเด็นคือไม่ติดด้วยนะเป็นย่าไม่ติดด้วยนะ
生き残った者として
ผมตายหมดทีมแล้ววะเนี่ย
ここでなすべきことをします。
ああ、もう集中して。
บัฟโลครับ
苦しい。
เอาตัว อิซิเลียมืดเราปาดไปเลยครับ
そなたが傷つ
เรียบร้อย ลบ buff ออกหมดครับ
そうきた。
あんたがダメにしたその代金、
ก็ฝั่งตรงข้ามก็ใช้มาครับ ทำการเพิ่ม cooldown skill เรามา
命で支払ってもらうわ。ああ、もう。
お主との悪縁、
แล้วก็เปิด buff อมตะครับสำหรับตัวของเซรีน
今ここで断ち切らせてもらう。
เปิดมาเลยครับ เปิด buff อมตะให้กับเพื่อนทั้งทีม
手を貸してくれますか。
何手間取ってんの。
โอเค สวนมาเราได้เพิ่มเลือดครับ แล้วก็เซอร์เมียได้ใช้ skill ด้วย
ああ、もう。
面倒だ。
โอเค แบบนี้สวยเลยแล้วก็เอาเซอร์เมียเนี่ยปาดไปเลยครับ
まとめてかかってこいよ。
運命がそう言ってるからな。
面白い。苦しまずに行かせてやろう。
แล้วก็เซอร์เมียโดนปาดมาอีกรอบนะครับ แต่ว่า ตัวของ
ご加護がありますように。
โรน่าเราเนี่ยเพิ่มเลือดได้อยู่ครับ
敗北を教えてやる。
เราเอาเซอร์เมียปาดไปเลยปาดอามิดไปเลย
遅れるな。
ถึงไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับ ลดเลือดไป
やそんな。
โอเค
ルルカ様が行くよ。
เร่งเกตเพื่อนทั้งทีมไปเลยครับ
召し上がれ。
私の番。
จิ้มไปเลย
痛むのか。
เรียบร้อยติดกอแตก
手強いですね。私がやります。これで。
ก็เพิ่มเลือดครับแล้วก็เซอร์เมียได้ใช้
これからが本番だ。
skill ต่อครับ
休んでる暇ついてこれまい。
暇はないぞ。
ก็แทงมาอีกรอบนึง แล้วก็
どこを見ておる。
โดนแทงอีกรอบนึง ดีนะแบบหยิบอันนี้มาด้วย
行くわよ。
面白い。
โอเค ดีนะหยิบ
少しは耐えてみせろよ。
อิซิเลียมาด้วยถ้างั้นเนี่ยตายหมดทีมแน่นอนโดนแทงแบบนี้
たとえウサギが相手であろう。俺は全力を
ปาดไปเลยครับ
やるな。
แล้วเขาก็แทงเรามาอีกรอบนะครับ
そうきたか。苦しまずに行かせてやろう。
ここまで来たのに。
สำหรับตัวเซรีนเนี่ยบางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นเนี่ยสงสัยว่าพี่ทำไมเซรีนมันแทงบ่อยจังเลย
面白い。面倒。まとめてかかって面白い。
คือ ถ้าเซรีนเนี่ยมันมี buff ไอ้ตัวนี้เนี่ยครับ
ご注文お伺いします。
เนี่ย buff เข้าทรงมันเนี่ยเวลาที่เราโจมตีติด critical เนี่ยมันจะแทงแบบตลอดเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนเคนมืดเลย
やあ、貴様ら何や
คือเมื่อเราตี critical ใส่มันเนี่ยมันจะ
慈悲深きレコスよ。
แทงเรายับยับเลยแต่ว่าถ้าตีไม่ติด critical เนี่ยมันก็จะไม่แทงนะครับ
我々を見守ってくださいま。
เนี่ยเรา buff เพิ่มเลือดมาให้กับเพื่อนทั้งทีมครับ
今度は俺の番だ。
ทำไม น้องโลน่าผม
ついてこれまい。
buff เลือดเยอะจังเลย ครับโดนแทงรอบนึงแต่ก็ได้
面白い。
proc skill ครับอันนี้ถือว่าดีเลย
道を照らせ。
私忙しいんだけど。
จะได้ใช้ skill รัวๆ ครับเร่งเกจเพื่อนทั้งทีมนะครับแล้วก็ใช้
サービス。
skill ติดตัวน้องครับ ก็ถือว่าได้ใช้ skill ติดตัวบ่อยอยู่นะครับสำหรับตัวของ luluga
私は忙しいんだよ。体がいくつあっても足りないくらい。
กลิ่นอายทะเล luluga
そうきたか。
นะครับ
どこを見ておる。
ติดห้ามใช้ skill แต่ว่าก็ โดนล้างตาบอดออกเมื่อกี้จาก skill ติดตัวของนาง
受けて立つまい。
ก็จิ้มไปครับ
そうきたか。
โดนสวนมารัวๆนี่แหละมันจะสวนแบบนี้แหละครับเมื่อมันมี
苦しまずに行かせてやろう。
buff
やるな。
โอเคตายเลยตัวผม
勇気を持たねばなりません。
ต้องรีบฆ่าแล้ว
集中して。
ติด critical ด้วย
そうきた。どこを見ておる。
ชิบหายแล้ว มันได้ buff เปิดอมตะยังเนี่ยเอ้ย
そんな。
ついてこれまい。
buff เปิด buff ชุบเพื่อนยังเนี่ย คืออีซิเลียผมตายแล้วเนี่ยมันจะชุบเพื่อนได้นะครับ
敗北を教えてやる。
คืออีซิเลียผมอยู่เนี่ยมันชุบยังไม่ได้มี buff เปิด ulti ได้แล้วนี่หว่ารีบปาไปก่อน
俺は英雄になるべくしてなる。運命がそう言ってるからな。
โอเคไม่ติด critical สวย
そうきたか。
เรากด soul burn เพิ่ม damage ไปครับปาไปหนึ่งทีน่าจะตายเรียบร้อย
今度は 俺の番。急げ急げ。
そうきたか。すまぬ。役目を全うできぬ。
相手が
เอาละครับสำหรับการรีวิว luluga กลิ่นอายทะเลเนี่ยก็ประมาณนี้ครับใครคิดเห็นยังไงเนี่ยว่าน้องเนี่ยเก่งไหมเนี่ยผมก็มองว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆครับ ตอนที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิด buff มาใส่เรานะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่
よくも
ได้เปิด buff มาใส่เราเนี่ยคือ
このluluga 様を待たせてくれたね。
ถามว่าน้ องจุดด้อยของน้องเนี่ยมันยังเห็นได้ชัดอยู่ไหมก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้เปิด buff มาเนี่ยการใช้ skill ของน้องเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็การสาด debuff ของน้องเนี่ยอาจจะช้าไปกว่าเดิมอย่างมากเลยต้องรอ cooldown เนี่ย4 turn ด้วยกันเลยกว่าจะได้ใช้ skill ติดตัวนะครับกว่าจะได้ proc focus จนเต็มอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
よくも
สำหรับตัวของน้องเนี่ยใครจะเปิดเนี่ยก็มีเวลาเปิด
このルルカこんな海は初めて。
วันนี้วันสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยจนถึง 10 โมงของวันพรุ่งนี้เลยถ้าใครจะเปิดเนี่ยก็มองว่า เป็นตัวที่ดีเลยเป็นตัว limited ด้วยแล้วก็ถ้าใครบอกว่าพี่ผมไม่เปิดเนี่ยผมรอตัว limited ตัวต่อไปเนี่ยได้ไหมเนี่ยก็รอเลยครับน่าจะเข้าวันพรุ่งนี้เหมือนกันสำหรับตัวของ
ちょっとちょっと、入りたいなら入ってくれば。
limited ตัวต่อไป ก็สำหรับคลิปรีวิว luluga ไม้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับ ถ้าใครที่ Subscribe แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ